ค่ะ สวัสดีนะคะนักเรียนนะคะ มาเจอกันอีกครั้งนะคะสำหรับวันนี้นะคะเป็นเนื้อหานะคะตัวหารร่วมมากนะคะ คือหรมนั่นเองนะคะ มีวิธีการหาก็คือจะใช้วิธีการแยกตัวประกอบ หรือจะใช้วิธีการหารสั้นก็ได้นะคะ ซึ่งวันนี้นะคะคุณครูมุกนะคะจะอธิบายในเรื่องของการแยกตัวประกอบนะคะ เป็นอย่างไรนะคะ ไปดูพร้อมกันนะคะให้ตั้งใจนะคะ ตัวอย่างแรกนะคะเด็กๆ การหาหรมโดยวิธีแยกตัวประกอบนะคะ ให้หาหรมของ 30 และ 45 นะคะ 30 นะคะ แยกตัวประกอบจำได้ไหมคะ คุณครูอธิบายไปแล้วใช่ไหมคะ แยกตัวประกอบต้องเป็นจำนวนเฉพาะคูณกันใช่ไหมคะ ดังนั้น 30 ก็จะได้เป็น 2 คูณ 3 คูณ 5 ใช่ไหมคะ 45 นะคะ แยกตัวประกอบได้เป็น 3 คูณ 3 และก็คูณ 5 นะคะ ทีนี้เด็กๆสังเกตเห็นไหมคะที่คุณครูมุกพิมพ์เป็นตัวเลขสีชมพูนะคะ นั่นเลยค่ะ ก็คือนะคะ ตัวที่เป็นหรมนะคะ ร่วมกันตัวเลขร่วมกันมีเลขอะไรบ้างคะ 3 กับ 5 ใช่ไหมคะหรมของ 30 และ 45 ก็จะได้เป็นเท่าไหร่คะ 3 คูณ 5 เด็กๆตอบได้ใช่ไหมนะคะนั่นแหละค่ะนะคะหรมของ 30 และ 45 ก็คือ 15 นั่นเองนะคะ ต่อ ไปเรามาดูนะคะ คุณครูมีตัวอย่าง นะคะ เป็นการหาหรม 3 จำนวนนะคะ ของเลขอะไรคะ 16 20 และก็ 24 ใช่ไหมคะเรามาแยกตัวประกอบของ 16 ก่อน 16 แยกตัวประกอบได้เป็น 2 คูณกันอยู่กี่จำนวน 4 จำนวนใช่ไหมคะ 20 แยกตัวประกอบได้เป็น 2 คูณ 2 คูณ 5 นะคะ และก็ 24 นะคะ แยกตัวประกอบได้เป็น 2 คูณกัน 2 คูณกัน 3 จำนวนนะคะ แล้วก็คูณกับ 3 ด้วยนะคะ สังเกตตัวเลขสีชมพูของครูมุกนะคะ ได้เป็นตัวเลขที่ร่วมกันใช่ไหมคะ มีเลขอะไรบ้างคะ 2 นะคะ ดูว่าร่วมกันต้องเป็นทั้ง 3 จำนวนเลยนะ มี 2 คูณ 2 ใช่ไหมคะ ได้หอรมอของ 16 20 และก็ 24 คือ 2 คูณ 2 เท่ากับ 4 นะคะนะข้อนี้จะได้คำตอบแล้วนะคะหอรมอของ 16 20 และ 24 ก็คือ 4 นั่นเองนะคะ นะคะคุณครูมุกมีอีกตัวอย่างเยอะแยะเลยนะคะ ให้หาหอรมอของ 24 36 และก็ 42 ใช่ไหมคะ แยกตัวประกอบของ 24 กันก่อนนะคะ คุณครูแยกตัวประกอบได้เป็น2คูณ2คูณ2และก็คูณ 3 นะคะ 36 แยกตัวประกอบได้เป็น2คูณ2คูณ3คูณ3ใช่ไหมลูก และก็ 42 นะคะ แยกตัวประกอบได้เป็น2คูณ3คูณ7นะคะ ทีนี้มาดูตัวเลขสีชมพูที่คุณครูพิมพ์ให้นะคะ คุณครูมุกพิมพ์ให้สังเกตดูว่าตัวเลขที่ร่วมกันนะคะ ที่ร่วมกันมีเลขอะไรบ้างคะ มีเลข 2 ใช่ไหมคะ มีเลข 3 ใช่ไหมคะหอรมอของ10 24 36 และก็ 42 ก็คือ2คูณ3นะคะ ได้เป็น 6 นะคะ ข้อนี้นักเรียนก็จะได้คำตอบเป็น 6 นะคะ คุณครูมุกใจดีนะคะ จะมีให้อีกหนึ่งตัวอย่างนะคะ เป็น อย่างไรนะคะ มาดูไปพร้อมกันนะคะ เป็นอย่างไรเอ่ยอีกหนึ่งตัวอย่างหาหอรมอของอะไรคะ55 110 และก็ 130 ใช่ไหมคะ 55 แยกตัวประกอบก่อนนะคะ ต้องอยู่ในรูปของจำนวนเฉพาะคูณกันใช่ไหมคะ ได้เป็น5คูณ11 ใช่ไหมคะเด็กๆนะ110ล่ะคะ2คูณ5คูณ11นะคะ130ค่ะ2คูณ5คูณ13เด็กๆสังเกตตัวเลขสีชมพูครูมุกค่ะ ตัวร่วมกันคือเลขอะไรคะเลข5มีแค่1จำนวนนะคะ ร่วมกันทั้ง3ตัวนะคะ ก็คือข้อนี้ได้คำตอบเป็น5นะคะ เป็นไง คะ ได้ตัวอย่างนะคะที่คุณครูมุกอธิบายไปให้หลายตัวอย่างเลยใช่ไหมคะเด็กๆนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เด็กๆก็นำนะคะ สิ่งที่คุณครูสอนและอธิบายนะคะ ไปใช้ในการทำแบบฝึกหัดที่คุณครูได้มอบหมายให้นะคะสำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ